สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี ยามเย็นนะคะ ก็กรงของขาวนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ วันนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ วันนี้ยังทำไม่เสร็จ ก็ออกแบบประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่ท่านส่งแบบมาให้นะคะ ก็เลยมีไอเดียว่าน่าจะทำแบบนี้นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เมตตาให้ขาวได้ทำกรงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็เริ่มมาจากโรงเรียนก็ ให้อาหารเด็กๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้วยชามของพวกเขาเปียกหมดเลยนะคะ ก็ พื้นก็ถูสะอาดอยู่ค่ะ ไม่เป็นไร ก็ให้ เขาได้กินอาหารกันนะคะ พวกเขาก็คงจะหิวนะคะ กรงของขาวพรุ่งนี้ก็จะเสร็จนะคะ จะติดหลังคาให้ แล้วก็จะทำรางน้ำให้ไหลออกไปทางนู้น ทางร่องน้ำไม่ให้น้ำมันพุ่งไปทางบ้านคนอื่นนะคะ เดี๋ยวมันจะ ผิดใจกันเปล่าๆนะคะ มันจะเป็นการรบกวนเขานะคะ ไม่ดีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กรงของขาวก็จะประมาณนี้คือ ทำตามงบประมาณที่มีนะคะ เราจะไม่ทำคร่อมหน้าต่างนะคะ เราจะทำพื้นเรียบไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นรางน้ำนะคะ เป็นรางน้ำฝนนะคะ เผื่อฝนตกฝนลงก็ให้มันไหลไปร่องน้ำไป ไม่ให้ไปรบกวนให้มันเทไปบ้านอื่นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแม่เฟื่องแล้วก็ แม่ จำปาหรือจำปีเนี่ยค่ะ สลับกันมี2ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่ง เป็นเครือญาติกันแม่เฟื่องนะคะ แล้วก็ต้นเงินอีก น้องคงจะง่วงนะคะ เพราะว่ากินอิ่มไปแล้วนะคะ วันนี้อากาศ ตอนนี้ค่ะ อากาศดีมาก เพราะว่ามันเป็น ลมๆเหมือนฝนจะมานะคะ มันเลยเย็น นี่ก็เป็นจำปา ไม่จำปาก็จำปีค่ะ จำสลับกัน นี่ก็เป็นน้องอีกตัวหนึ่งที่กินอาหาร น้องที่ตาบอดก็มากินนะคะ อันนี้แม่ดำนะคะ แม่ดำเดินขยเยกขยเยกมา นี่เหล็กนะคะ เหล็กจะทำอีก พรุ่งนี้ก็ต้องไปซื้อเหล็กอีกนะคะ จริงๆแล้วตัวนุกแวบมาแค่ตอนเที่ยงนะคะ เพราะว่านุกทำงานแล้วก็ พ่อเป็นคนดูช่างทำให้ เพราะว่า ลำพังตัวนุกเองไม่รู้จักใครหรอกค่ะ พ่อเขารู้จักกับช่างเขาก็โทรให้ช่างมาทำให้ ทั้งๆที่ช่างก็ไม่ว่างนะคะ ช่างก็มีงานอื่นอยู่ แต่ว่า ก็ขอร้องเขาไว้ว่าให้มาทำจุดนี้ให้ก่อนได้ไหม เพราะมันก็ ทำไม่ได้เยอะนะคะทำไม่เยอะ เขาก็เลยมาทำให้แล้วพรุ่งนี้ถึงจะคิดว่าเสร็จเรียบร้อย ฝนกำลังจะมานะคะฝนกำลังจะมา รถของนุกก็ตากฝนตากอะไรอยู่เนี่ยค่ะ ยังหาเต็นท์จอดยังไม่ได้ว่าจะอยากได้เต็นท์มาจอดมอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็นต้นเงินนะคะต้นเงินทำมันแล้วเรียบร้อย เขาคงสบายตัวนะคะ พูดเรื่องมอเตอร์ไซค์ก็ขำเด็กป.1 นะคะ <coughs> เด็กป.1 ที่นุกสอนเขาอยู่เนี่ยค่ะ นุกก็บอกเขาว่า บางวันนุกก็รอให้ฝนมันหยุดนุกถึงกลับบ้านนะคะเด็กเขาก็ถามว่าทำไมคุณครูไม่ขี่รถเก๋งเหมือนคุณครูคนอื่นคะ บุ้ยถามเราแบบนี้นะคะเราก็ นึกขำในใจนะคะว่าเด็กเขาซื่อนะคะเขาซื่อเขาไม่ได้แอบแฝงอะไรทั้งนั้นในการที่จะถามเรานะคะนุกก็เลยพูดว่า อ๋อคุณครูก็ ไม่มีเงินซื้อเหมือนคุณครูท่านอื่นคุณครูก็เลยใช้มอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าคุณครูคะมอเตอร์ไซค์มันตากฝนแล้วก็ตากแดดด้วยนะคะ <laughs> ด้วยความใสซื่อของเด็กนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปคิดอะไรกับเขา เขาถามมาแล้วก็ตอบไปให้เขารู้เหตุผลนะคะ โอ้ถ้าไม่ใช่แม่นาซื้อให้รถมอเตอร์ไซค์นี่นุกก็ไม่มีกำลังซื้อเองหรอกค่ะ ต้องขอบพระคุณแม่นาจริงๆนะคะที่เมตตาซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้นุกนุกก็คิดในใจนะลูกเอ้ยรถยนต์มันไม่ได้คันละ20-30เหมือนเงินที่พวกหนูได้มาโรงเรียนนะ <laughs> หนูก็คิดในใจนะก็ขำๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีทองแล้วก็มินโฮนะคะ สีทองแล้วก็มินโฮ แม่ดำเขาก็ รู้สึกว่า กล้ามเนื้อเขาจะแข็งขึ้นมานิดนึงแต่เขาก็ยังลากขานิดนึงนะคะลากขาอยู่นะคะแม่ดำ แปลกมากนะคะพวกแม่ลูกอ่อนเนี่ยทำไมแมวแม่ลูกอ่อนถึงผอมนะคะ ทั้งๆที่เขาก็กินอาหารนะคะหรือว่าเป็นเพราะลูกเขากินนม แต่พอมาทำหมันแล้วเขาจะอ้วนนะคะ ทำหมันแล้วจะอ้วนเลยลูกไม่กินนมแล้วจะอ้วนเลย เห็นตัวอย่างแล้วอย่างแม่จำปีจำปาแม่เฟื่องเนี่ย อ้วนหมดเลยนะคะทำหมัน สีทองสีทองง่วงนอน ทำหน้าตาโอ้น่าสงสารน่าเอ็นดูน่าสงสารนะสีทองเอ้ย หน้าตาเขาน่ารักนะคะสีทองจะเป็นน้องเล็กสุดตัวเล็ก อันนี้จะเป็นสีนิลนะคะสีนิลที่เขากินอิ่มแล้วเขาก็นอนหลับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟาที่คุณหมอนะคะท่านสั่งมาให้นะคะ หลายอันมากนะคะ แล้วก็คอนโดแมวแล้วก็กรงนะคะ กรงน้องแมวเนี่ยบางอันน่ะ นุกก็เก็บเอาไว้ นุกประกอบเอาไว้เพื่อที่ว่าสักวันหนึ่งอ่ะ อาจจะมีแมวที่เราช่วยเหลือมา แล้วก็เอามาแยกเขาไว้ในกรงก่อน หรือไม่ก็ตัวไหนป่วยตัวไหนต้องทำหมันก็เอามาแยกในกรงก่อนอย่างเงี้ยนะคะ กรงบางอันก็เลยยังไม่ได้ใช้ แต่ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอและภรรยาด้วยนะคะ ที่เมตตานะคะ ส่งมาให้เด็กๆนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทั้งสองท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงทองแล้วก็ เหมียวเล็ก อิงฟ้านะคะ ก็จะเอาอิริยาบถของเด็กๆมาให้ชมกันนะคะ อันนี้เด็กๆก็มานอน ที่ในห้องนะคะ ที่เป็นฟูกอันนี้ ซึ่งมันก็ ฟูกอันนี้นะจริงๆแล้วถ้าคนนอนจะปวดหลังนะคะ เพราะว่ามันยุบหมดแล้วนะคะ แม่สามสีกับเด็กน้อยเขาจะชอบมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เด็กน้อยก็จะชอบมาดูดนมแม่สามสีด้วยนะคะ นุกต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาให้น้องได้ทำกรงไม่ว่าจะมากจะน้อย นุกก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเอาขาวมานี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่ลุ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปเอาเขามาเนี่ย ถ้าเขาเห็นรถยนต์น่ะ ถ้าเขาจะวิ่งหนีไหม เขาจะตกใจไหม นี่ต้องรอลุ้นอีกนะคะ ต้องรอลุ้นอีก สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ